สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะมาชมตลาดนัดควายนะคะ วันนี้ ตลาดนัดควายบ้านชาตินะคะ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ ควายเยอะแยะเลยนะคะพี่น้อง ตลาดควายเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะ ควายคึกคักมากตลาดวันนี้คึกคักมากเลยนะคะ พี่น้อง ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะ ตลาดคึกคักมากเลยนะคะ โอ้ยหาที่จะเดินก็ไม่ได้ค่ะพี่น้อง เยอะแยะเลย ตลาดคึกคักมาก ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ชมนะคะในควายเผือกสวยๆนะคะพี่น้อง ตรงนี้สวยมากเลย
ตัวนี้มันบ่แม่นตัวหมื่นเนาะข่อยไปขายก็บ่ได้หมื่นตัวมันตัวใหญ่มันได้อยู่หมื่นน่ะตัวน้อยบ่ได้ หมู่หมู่ข่อยไปขายบ่ได้ขายแต่ละคู่คือหมู่เจ้าเด้
เยอะแยะนะคะ ตลาดคึกคักมากวันนี้ ควายเยอะ ชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง
เฮ้ยเอาลูกบ่เฮ้ย นี่ลอยเอ้ยเมียเจ้าข้ากัน เฮ้ยเอาลูกบ่เอาลูกบ่
พ่อยาย เท่าไรเนี่ย
ยี่สิบ หกครับ
ยี่สิบหกค่ะ ตัวผู้ตัวเมียพ่อใหญ่
ตัวเมีย
ตัวเมียยี่สิบหกค่ะ สาวน้อยใช่ไหมสาวน้อย
ครับ
เห็นพูดบ่
อยากได้มันจอมันซื้อรถ
ยี่สิบหกนะคะ
ขายพูด
ครับผม
อืม เออ วันนี้เหลืออยู่ตัวไหนล่ะ
ควายเยอะแยะค่ะพี่น้องวันนี้เต็มสนามเลยคึกคักมาก ยี่สิบหกนะคะ ตัวนี้สาวน้อย สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบบวก
ผมหลายคนก็ต้องตีอยู่ด้วย ตีเอาอิ่มร้อย
หนังหนานะคะฟันท้วนสมบูรณ์
โอ้ยไม่ชอบ มาซื้อเลย
สนใจก็
อยากผมที่ผมว่าเถอะสามเท่าไหร่
ชมนะคะพี่น้องราคาจับต้องได้ วันนี้ตลาดคึกคักมาก ควายเยอะล้นออกไปด้านโน้นเลย ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะขอบคุณนะคะพ่อ
จะยกไปเปื้อนปรำ เดี๋ยวจะยกไปเปื้อนปรำ
อะไรพ่อ
ว่าหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พันค่ะ
ต่อได้
ตัวผู้ตัวเมียพ่อ
ตัวตัวตัวผู้
ตัวผู้ หมื่นสี่พันค่ะ ต่อรองราคาได้นะคะวันนี้ตลาดคึกคักมาก ควายเยอะ หมื่นสี่พันค่ะ
วันนี้แหวง วันนี้แหวงมันคือขายเหียนคือขายจ้ะ
เออ
มันเหียนจะขายใครดอก ย่านนักอื่นเหียนน้ำก็ที่ไปทำกันหมดว่าวัน
ควายเยอะแยะมากเลยนะคะวันนี้โอ้ยตลาดเยอะแยะตลาดคึกคักมากเลยค่ะ
อะไรวัน
หน่อยๆเนี่ยยังบาท ขายแม่ลูก
ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เยอะแยะมาก
ไม่ลูก
แล้วเราชม
ซุ่มนี้ไปทางขาย
นี่นี่ลวดลายที่พูด
แม่ลูกเนี่ยเท่าไรพออยากขายไป
ขายแล้ว
ใบโซอาซอสรอง
นี่ขายเรียบร้อย
เพิ่งไปเจ็ดใบโซสรองเลย
เฮ้ยไงไปสโรนามุสเบขมเอาเลย
เคยมีคนแก่ ลวดลาย
ไอ้ตัวนี้ก็สวย ตัวผู้ตัวผู้ของพ่อใหญ่บ่
ไปเบิร์
เอาพ่อใหญ่
ไปเบิร์
ไปบนตี้
ตัวผู้ของพ่อใหญ่บ่เนี่ย
ครับ
นี่ของผู้ใหญ่บ้านวันนี้ของผู้ซอยนี่ผู้ใหญ่อยู่พี่
<laughs>
ผู้ซอย
เท่าไรตัวผู้ใหญ่เนี่ย
ผู้รอง
ผู้ใหญ่ว่าสามสิบเก้า
สามสิบเก้าโอ้ยสวย
จัก
โอ้
แม่นบอกผู้ซอย
ราคา
แม่ยุ้ยพออีพอแซง
เออก็ทาตัวก็ได้ก็คอไว้
<laughs>
ไล่แต่ที่เด็กลูกแม่เอ้ยพี่เจ็ดแต่ช่วยยืนอยู่ผู้ใหญ่เนาะ
สามสิบเก้านะคะ
เออ ช่วยผู้ใหญ่ว่ายังไงผู้ช่วยก็ว่าตาม
เออ <laughs>
ลุงริ ผู้ใหญ่นี่เตอร์ทำไง
เออผู้ใหญ่เอ้ยเนี่ย
เออไม่ธรรมดาเอ้ยเด้
สามสิบเก้านะคะพี่น้อง
ตัวน้อยๆอยากเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่
ตัวใหญ่ๆอยากเป็นผู้ซอย
ขายจังไดมันขาดทุนนายุ่งนายุ่งเอาสิไปนายุ่ง
อ่ะดูดูดูตัวนี้ก็ได้
เขาให้เขาให้ย่างข้างน้ำนายงเอาสิไปเอาตัวละหกพันไป ตัวละหกพัน มันบ่แม่นเจ้าบ่ซื้อ ให้ดีๆเบิ่งตาสิขายให้แต่ตัวนี้ก็ให้มีราคาอยู่แต่ว่าสิดึงตัวนี้ออกไป
ชมควายเผือกนะคะพี่น้อง
ไปซื้อตัวแม่แล้วนายยุ่งไปซื้อตัวแม่แล้วข่อยบ่เอามาก็จะเอากล้วยก็เปลี่ยนตัวผู้ เอ้ยงึดสมองหลาย ก็ซื้อมันประจำเนาะ บ่มันขาดทุนนะยุ่งให้ให้แน่ ได้ได้ขึ้นขึ้นก็สิขาย
ชมนะคะ พี่น้อง เจ๊ตุ่มให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เยอะมาก
เอาสามหมื่นไปนะยุ่งเอาสามหมื่นอ่ะ
<laughs> ควาย ควายสวยๆงามๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็แม่ลูกสวยๆ อืม ควายเยอะต้องระวังนะคะพี่น้องเราต้องเดินระวังระวังหน่อยควายเยอะเราต้องระวังค่ะ เดินก็ต้องระวังถ่ายไม่ใช่ถ่ายง่ายๆนะคะพี่น้อง เราต้องเดินระวังระวัง
โอ้ยจะว่าเรื่องเขา โมยกคว้ากันได้ไหมมันหลายคักนะกำขึ้นมือได้ในไข่เขาโลกว่ะ แต่ว่า
อ้วนดีเนาะ
มันเตี้ยมันต้องหา
เอาไปเลี้ยงกันเสียแต่ว่ามันสิเตี้ยน้อยนึงเบิ่งแตะโค้งสร้าง
เปล่า ดีกัน
อ่านสวยเยี่ยม
ตัวนี้ก็สวย
สามหมื่นห้า ลองไว้ลองไว้ ลองไว้ครับต่อรถ ซื้อเท่าไรดีมาคุยกัน
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ฮะ ช่วยให้มันเทิร์นไปเลย ฮะ คุย ที่รุดไม่ได้ไปคือบอกบอกกันดูนะไอ้ไอ้รถนี่นะมันที่ให้ผมแล้วนะมันให้ผมสามหมื่นมันขายไม่ได้ ผมซื้อมาสามหมื่นสอง เนี่ยรถขาวน่ะมันว่ามันคนบ้านเดียวกันมันรู้ว่าควายตัวนี้เป็นยังไงมายังไงมันจะซื้อไปเลี้ยง ให้มันเทิร์นไปผมจะขายให้ไป แกให้ผมเท่าไหร่เอาดูจิบ ขาดทุนมากขาดทุนน้อย ลองว่าดูทุกแกจะซื้อผมเท่าไหร่เอา ขาดทุนหลายไหม
เออขาดทุน
ท่านเดี๋ยวลอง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 ฟังกันดูไม่เป็นไรครับเผื่อมันคุยกันได้ มันไม่แน่นอนหรอกเพราะว่าเวลาอยากขายแล้ว ฮะ ก็ยังไม่ขายหรอกไป ท่านเด็กมันจ่อยอยู่ ยัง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 ไม่ขายครับ ว่างั้น ไม่ใช่ว่าอะไรกันหรอกไม่เป็นไรหรอกให้เท่าไหร่ดีหมด
เออไอ้นี่
ครับ
สวยมากเลยพี่น้อง ชมนะคะ โอ้ย มันไม่อยู่
พี่ไอ้ยี่ดีดิโอ้ยลูกน้องรอดตัว ว้ายตาย เติ้นพี่ไปจะอยู่เลย นี่ยังต้องให้เบิ้ง
สวยมากนะคะ
สี่หมื่นสี่บ่ คือเท่าไหร่ ว้าย น้องเกียรติไม่ เก่งจังแล้ว เดี๋ยวมันเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไรพ่อ ตัวละเท่าไรเนี่ย
ตัวละสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง เคยถูก
เอางี้ถ้านั้นข้าก็อย่ามา
ซื้อในเสียค่อยนะ
ถอนทุนให้ไป เก้าพันถ้านั้นก็ยังไม่ขาย
สองหมื่นสองนะคะพี่น้อง ตัวละสองหมื่นสอง
รถซีรถซี
ตัวเมียหมดหรือตัวผู้หมดพ่อใหญ่
หมดเลย
ตัวผู้หมดเลย ตัวผู้นะคะ ตัวละสองหมื่นสองสูงก็ประมาณร้อย ยี่สิบบวกเนาะ เกือบร้อยสามสิบ โอ้ย ยืนอ่ะยืนสวยงามเลยพี่น้อง <laughs> ยืนสงบนิ่งเลย อืมฝุ่น สองหมื่นสองนะคะพี่น้อง ตัวละสองหมื่นสอง เท่าเท่ากันหมดเลยนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ สองหมื่นสอง ราคาจับต้องได้นะคะ เราถ่ายเราต้องระวังนะคะ เพราะควายเยอะ ควายเยอะมากเลยนะคะ
เอาตัวละหมื่นหกทำให้ว่าขายบ่เอาขายก็ขายมันมาว่าเกี่ยงมาใหญ่เกิน บ่เอาจ้ะ
ย่างไปหัน
อืม
เราชมควายเผือกตัวนี้นะคะ ควายเผือกตัวนี้ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องมาเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ราคาสวยๆงามๆค่ะ เลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ
ผมจะให้แกใจจะขาดเลยพี่ตอนนั้นลงมาให้ขนาดนี้
ควายเผือกก็เยอะนะคะ
จากเขาให้สองหมื่นผมยัง
แม่นี้ก็
เล่นกินเบียร์มือเนี่ย
แม่นี้ก็สวยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็สวยค่ะ ตัวผู้ เดินเราก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าควายเยอะ วันนี้ควายเยอะมาก ล้นสนามไปด้านโน้นเลย ไอ้ที่เขาขีดเอาไว้คือเขาซื้อแล้วนะคะ
ใช่จะว่า
สวยๆงามๆค่ะวัวเยอะโอ้ยวันนี้คึกคักมากเลยค่ะคึกคักมาก ตลาดคึกคักมากวันนี้
เจ้าขายเก่งเลยหรอก เจ้าขาย
ตลาดคึกคักมากเลยนะคะ รถก็เยอะค่ะ ตลาดก็คึกคัก วัวก็เยอะ ควายก็เยอะ ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้พาชมบรรยากาศก่อน ควายงาม ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ มีหลายแบบหลายขนาดหลายราคานะคะ
นี่เป็นอยู่ เอาไปปิดวิก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวยสวยสวย วัวก่อนนะคะ ถอยก่อนนะคะถอยถอยถอย ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะพี่น้อง ควายมันเยอะ
โพดเท่านี้ น่าน่าเจ้ามาทายเท่านี้เนี่ยตะสั่งอ่อนคัก ตะสั่งอ่อน
มาทายเพิ่นแน่เพิ่นซื้อกล้วยถือกี่แน่
ตะสั่งอ่อนแห้งโอ้ยคุยสี่ตัวมาถึงหกหมื่น
มาทายเพิ่นให้เมียเพิ่นเปิดเพิ่นให้เมียเพิ่นด่าเนี่ย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ไปอยากหัวคนใหญ่
ขอบคุณนะคะ
ของลุงของป้ายัง